สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Night Crows อีกเช่นเคยนะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ เจ็ด สิ่งที่ไม่ควรทำในเกม Night Crows นั่นเอง ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับเกม Night Crows นะครับที่จะเปิดจริงวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้นะครับ จะมี เจ็ด สิ่งหรือว่า เจ็ด อย่างด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ต้องรู้ก่อนเล่นนั่นเอง เพราะว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการเล่นนะครับ แล้วก็ไม่ทำ ไอ ดี พังนั่นเอง เกม Night Crows ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมในราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน ACK Game Topup Center เป็นร้านเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัท ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน นอกจากนี้ทางร้านยังรับเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ สอง ช่องทางที่เพจ ไลน์ ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่ไม่ควรทำพลาดนะครับ นั่นก็คือการเลือกอาชีพหลักตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็จริงอยู่ว่าเราสามารถเปลี่ยนอาชีพเหมือนกับเกม เมียโฟ ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นคลาสแรกที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ คือ mage ใช่ปะผมสามารถเปลี่ยนเป็นธนูคลาสแรกได้เลยนะครับ เปลี่ยนเป็นมีดคู่ก็ได้อ่าแต่เกิดเป็นคลาสสองเนี่ยมันมีสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ครับ นั่นก็คือใบเปลี่ยนอาชีพนั่นเองสำหรับวัสดุในการ craft เนี่ยมันใช้เวลาในการหาเนี่ยนานพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะตาเปลี่ยนอาชีพขั้นสูงนะครับ สามชิ้นนี้คือหายากมากๆในช่วงแรกนะครับ แล้วก็จะมีตาเปลี่ยนอาชีพนะครับ ระดับธรรมดา อันนี้หาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่คือเพื่อนๆจะต้องเสียเวลามา craft ไปเจ้าใบเปลี่ยนอาชีพนี้แน่นอนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดผมจะเลื่อนคลาสสองเป็น mage เนี่ย ผมก็ต้องใช้ใบเปลี่ยนอาชีพเหมือนกันอ่าสำหรับคำเตือนนะครับ หากเราเปลี่ยนอาชีพ อาวุธหลักอาวุธรองเนี่ย รวมถึง skill นะครับ จะต้องซื้อหรือ craft ใหม่ทั้งหมดด้วย ซึ่งเสียเวลามากกว่าเดิมนะครับ ถ้าสายฟรีเนี่ย ผมแนะนำให้เล่นตัวใหม่เลยดีกว่านะครับ แต่ถ้าสายเติมเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ แค่ไปซื้อของในตลาดเอา เป็นอันจบเรื่องนะครับ ฉะนั้นควรเลือกอาชีพที่ตัวเองชอบที่สุดนะครับ เพราะจะได้มีกำลังใจในการทำตัวละครให้เก่งขึ้น แนะนำเลยว่าไม่ต้องไปตามใครหรือดู ranking ในเกาหลีเนี่ย เพราะว่าบางทีอ่ะเราเล่นตามใช่ไหม แต่ว่าดู skill แล้วมันไม่อินอ่ะ มันก็จะเบื่อได้ง่ายๆอยู่ดีนะครับ ต่อไปสิ่งที่สองที่ไม่ควรทำพลาดนะครับ นั่นก็คือมีกิลด์และพรรคพวกนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าผมเคยย้ำไปในคลิปก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการฉายเดี่ยวนะครับ ยกเว้นแต่ว่าคุณเงินหนาจริงๆอ่ะก็ไปได้ทุกที่คนเดียวนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็จะมีคอนเทนต์ปาร์ตี้หรือสงครามย่อมๆในดันฟาร์ม ที่สามารถฆ่ากันเพื่อตัดเลเวลหรือทรัพยากรได้นั่นเองนะครับอ่ะมาพูดถึงเรื่องกิลก่อนนะครับ หรือว่าข้อดีกันนะอ่ะมาที่รูปธงกิลนะครับ ข้อดีของการมีกิลด์หรือกลุ่มแก๊งนะครับ คุณจะเล่นสบายขึ้น เพราะมีกองกำลังในการต่อสู้กับกิลด์อื่นๆ ทั้งไทยด้วยกันเอง และยังต้องเจอที่จีนกับอินโดด้วยนะครับ ที่เป็นศัตรูกับเราตั้งแต่เริ่มต้นแน่นอน ด้วยความที่เกมอ่ะมันเป็น เอ็น เอฟ ที นึกออกไหมไม่มีคำว่าใจดีเหมือนกับเกมเมียโฟเลย แข็งแกร่งคือรอด ถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ยให้นึกถึงสุขุมวิทสิบเอ็ดแล้วกันนะครับ feel จะแบบนั้นเลยนะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ การมีกิลด์เนี่ยเราจะได้รับ buff หรือ passive จากกิลด์ที่ช่วยเพิ่มค่าพลังให้เราอย่างมากด้วยนะครับ อ่ะดูที่ด้านซ้ายล่าง นี่ตรงนี้เลยนะครับ ยิ่งกิลด์ไหนเป็นระบบก็จะพัฒนา buff และ passive ของกิลด์เนี่ยได้ไวกับกิลด์อื่นด้วยนะครับสำคัญเลยเนี่ยเรายังสามารถรับ quest กิลด์ได้นะครับ และไม่มีกล่องสุ่มของฟ้าด้วยนั่นเองนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ นอกจากนี้เนี่ยเวลาเราทำ quest กิลด์นะครับ มันจะมีตาของกิลด์เนี่ยทางด้านซ้ายนะครับ สามารถไปแลกของเพิ่มเติมได้ด้วยนั่นเอง และยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีกิจกรรมบอสกิลด์นะครับ ให้เราได้ล่าด้วยนั่นเอง ซึ่งไอเทมที่ได้เนี่ยคือดีมากๆนะครับ รู้สึกว่าจะมีประดับฟ้าในกล่องด้วย อ่ะเนี่ยเป็นแหวนนะครับเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ นั่นหมายความว่าภาพรวมของกิลด์เนี่ยและกลุ่มแก๊งเนี่ยมีแต่ข้อดีล้วนๆนะครับ ฉะนั้นการไม่มีกิลด์นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนั่นเอง ต่อไปสิ่งที่ไม่ควรทำในข้อที่สามนะครับ นั่นก็คือการพลาด quest ประจำวันนั่นเองนะครับ หน้าตาของ quest ประจำวันนี่จะเป็นรูปขนนกอย่างนี้นะ กดเข้าไป เลื่อนมาที่หัวข้อที่สี่นะครับสำหรับ quest ประจำวันเนี่ยเราสามารถรับได้สูงสุด สามสิบ ครั้งต่อวันนะครับ ให้เราเลือกรับ quest ที่เราไหวนะครับ ตามเลเวลนะ ก็ควรรับตั้งแต่ช่วง สามสิบ ต้นๆ จนถึง สี่สิบ ต้นๆ นะครับ อ่ะผมจะลองรับให้ดู ถ้าเกิดเรารับมาเนี่ยมันจะเป็นรูปขนนกเห็นไหมทางด้านขวา อ่ะแบบนี้ ในอย่าง สี่สิบเก้า อย่างเงี้ย อันนี้ไม่ควรรับเพราะว่ามันตีม่อนไม่โดนนะครับ เสียเวลาเปล่า อ่ะประมาณนี้ เอาง่ายๆคือเรารับเท่าที่ทำได้นะครับ อาจจะไม่ครบ สามสิบ ก็ได้ อ่ะมาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ และมาสำคัญมากๆ เพราะว่าเราได้ อี พี ได้ทอง และก็ได้เหรียญตาประจำวันนะครับ สามารถไปแลกไอเทมเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดในข้อต่อไปนั่นเอง ต่อไปนะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำพลาดในข้อที่สี่นะครับ นั่นคือการแลกเปลี่ยนเหรียญต่างๆในเกมนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าเหรียญในเกม Night Crow นะครับ มีหลายสกุลมากๆ ซึ่งผมจะพูดเฉพาะเหรียญที่สำคัญเท่านั้นนะครับ อ่ะ เริ่มต้นที่ทองก่อนเลยนะครับ สำหรับทองเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อของมั่วนะครับ อาจทำให้ตัวละครเก่งช้าได้เลยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องโฟกัสนะครับ คือซื้อ skill ฟ้านั่นเองนะครับ อ่ะ ให้เพื่อนๆมาที่เมืองหลักนะครับ และเลือกไปที่หัวข้อ skill นี้นะ และเลือกไปที่สมุด skill นะครับ อันที่สองนะ กดไป ให้เราเดินหาร้าน skill นะครับ ทีนี้เลื่อนลงมานะครับ จะสังเกตได้ว่า skill ฟ้าเริ่มต้นเนี่ยราคาถึง เก้า ล้านเลยนะครับ ซึ่งในช่วงแรกนะครับ เงินหายากพอสมควรเลย และยิ่งเป็นเล่มสีม่วงเนี่ยราคาเริ่มต้นเนี่ย ยี่สิบสาม ล้านขึ้นไปนะครับ ถือว่าใช้เยอะแบบมหาศาลเลยก็ว่าได้ แล้วก็สังเกตด้านบนนะครับ มันจะมีพวกใบ passive ด้วยนะ ราคาหลักล้านต้นๆด้วย จริงๆอันเนี้ยก็ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมอะผมจะเลือก skill buff ฟ้าก่อนนะครับ เพราะว่าในช่วงแรกอะ mana จะเด้งไม่ทันนะครับ หาก skill โจมตีเยอะเกินไป คำแนะนำของผมอะคือเลือก skill buff ก่อนหนึ่ง skill และไปไล่เก็บ passive ตรงเนี้ยทั้งหมดก่อนนะครับ จำว่าบางอาชีพอะอาจจะมีความแตกต่างกันด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับตามผมก็ได้นะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือร้านค้าเนี่ยตัว V นี่นะ ในส่วนของร้านค้าเนี่ยจะมีอยู่สองส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ ส่วนแรกเลยคือใบตีบวกอาวุธนะครับกับชุดเกราะนั่นเอง ซื้อได้สิบใบต่อวัน อย่าซื้อมากจนเกินไปนะครับ ให้ซื้อพอดีใช้นั่นเอง ส่วนที่สองอันนี้สำคัญครับ คือกาชารายวันจะมีกาชาอาวุธนะครับ แถวบนนะ แล้วก็กาชาสัตว์ขี่แถวล่างนะครับ สามารถสุ่มได้อย่างละ สาม ครั้งต่อวัน ซึ่งใช้เงินเยอะมากๆครับ และราคาแตกต่างกันด้วย ถ้าจำไม่ผิดอะราคา สามหมื่นสามพัน เนี่ยจะปลดล็อกให้สุ่มตอนเลเวล สี่สิบ นะครับ ตรงนี้นะครับให้ระวังเรื่องสุ่มมากเกินไป จนไม่ดูเงินในกระเป๋านะครับ สุ่มแต่พอดีในช่วงแรกนะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญแต้มกิลนะครับ อันที่สองนี่เนาะ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกมาที่หัวข้อด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นรูปธงกิลนะครับ อ่ะ เดินไปหา เอ็น พี ซี เลย สำหรับร้านค้าแลกเปลี่ยนของกิลนะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องแลกและจำเป็นมากที่สุดนะครับ นั่นคือตาเปลี่ยนอาชีพนะครับ นี่อันเจ็ดร้อยห้าสิบนะ ก็จริงอยู่ว่าเราสามารถฟาร์มใน dungeon ได้ แต่ว่ามันไม่ได้ drop ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้แต้มกิลเนี้ยมาซื้อเพิ่มเติมตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวละครนะครับเข้าสู่คลาสต่อไปได้ไวขึ้นนั่นเอง อ่ะทีนี้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ยังมี skill นะครับที่สำคัญมากๆที่เราต้องใช้แต้มกิล หนึ่งแสน กับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ในการแลกนะครับ ซึ่งใช้เยอะมากๆ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ส่วนอาหาร buff นะครับที่ราคา หนึ่งหมื่น นะครับ ไม่ต้องซื้อนะ เพราะว่าช่วงแรกอะแจกมาค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยมันจะแจกมาเป็นตะกร้าแบบนี้นะ นี่เป็นอาหาร buff แบบนี้นะครับ ทีนี้ครับไปดูที่ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี รูปขนนกเหมือนกัน กดไปเลย อ่ะก็ยืนอยู่ใกล้ๆกันนะครับ สิ่งแรกที่เราควรจะแลกในร้านนี้นะครับ นั่นก็คือนาฬิกาหรือว่าเข็มทิศนั่นเองนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่ามันจะเป็น item ที่เราสามารถสวมใส่ได้และบวกค่า status ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทีนี้ก็เลือกให้ตรงสายเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อันแรกอาจจะบวก Strength อันที่สองจะบวก Dex อันที่สามเนี่ยจะบวก Int นั่นเองนะครับ ส่วนชิ้นต่อไปที่เราควรแลกนะครับ ก็คือสมุด skill ด้านบนนะครับ ใช้ สามหมื่นหกพัน แต้มนะครับ และท้ายที่สุดนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะจะเป็นตั๋วกาชานะครับราคา แปดหมื่น ทั้งสัตว์ขี่แล้วก็อาวุธนะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกอันไหนนะครับซึ่งเจ้าใบกาชานะครับจะการันตีระดับสีม่วงขึ้นไปด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดียอดเยี่ยมเลยนะสำหรับเหรียญต่อไปนะครับจะกระโดดข้ามเหรียญ M ไปเลยนะนั่นก็คือเหรียญ Dungeon Farm นั่นเองนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาที่ขีดสามขีดนะครับแล้วก็เลือกรูปดาบตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเข้าไปใน dungeon เลย สิ่งแรกเลยนะครับที่เราควรจะแลกมากที่สุดนะครับนั่นก็คือตราเปลี่ยนอาชีพขั้นสูงตรงนี้นะครับใช้ หนึ่งแสนสองหมื่นพัน แต้มนะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าคลาสสองเนี่ยมันใช้สามเม็ดพอดีเลยนะครับอันนี้ก็มาแลกได้นะไม่แน่ใจว่าเป็นต่อวันหรือว่าต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็จะมีไอเทมน่าสนใจนะครับราคา สี่แสนห้าหมื่น นะแถวบนกับแถวล่างนะครับเนี่ยมันจะเป็นไอเทมที่เราสวมใส่นะครับบวกค่า status เพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับอ่ะดูอีกอันหนึ่งอันนี้หน้าตาเป็นขวดยาใช่ไหมเนี่ยบวกค่า status เพิ่มเติมนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าอยากแลกอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นคำแนะนำของผมอ่ะผมแนะนำว่าให้แลกตาเปลี่ยนอาชีพขั้นสูงก่อนเสมอนะครับเพราะว่าคลาสสามเนี่ยมันใช้ถึงเจ็ดสิบห้าชิ้นเลยนะถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับต่อไปนะครับสิ่งที่ห้าที่ไม่ควรทำพลาดนะครับนั่นคือการตีบวกไอเทมนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าการตีบวกไอเทมเกมนี้นะครับอันตรายแบบเมียโฟเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณตีเพลินเนี่ยไอเทมจะไม่ใช่แค่การลดบวกลงนะครับแต่จะแตกและหายไปเลยนะครับซึ่งคุณเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการซื้อชิ้นใหม่หรือ craft ใหม่กันเลยทีเดียวถ้าระดับอสุรต่านนะครับคงชิวๆเพราะว่าซื้อใหม่ได้ทันทีนะครับสำหรับอาวุธนะครับจะตีได้มากสุดนะครับบวกเจ็ดนะถ้าเกิดบวกแปดขึ้นไปมีโอกาสแตกนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับเนี่ยมันจะมีตัวอักษรเกาหลีนะครับสีแดงขึ้นด้านล่างนั่นเองนะครับถ้าเป็น global ก็จะเป็นภาษาไทยชัดเจนแหละว่ามีโอกาสแตกนั่นเองนะครับส่วนชุดสวมใส่นะครับจะบวกได้มากสุดถึงบวกห้านั่นเองนะครับมากกว่านี้คือเสี่ยงแตกนะครับต่อไปประดับนะครับจะบวกได้สูงสุดบวกสามนะครับบวกมากกว่านี้มีโอกาสแตกนั่นเอง artifact นะครับบวกได้สูงสุดคือหนึ่งนะครับถ้าบวกมากกว่านี้มีโอกาสแตกนะครับท้ายที่สุดคือคอนั่นเองนะครับสามารถบวกได้สูงสุดบวกหนึ่งนะครับบวกสองขึ้นไปมีโอกาสแตกนะครับต่อไปนะครับสิ่งที่หกที่ไม่ควรทำพลาดนะครับนั่นคือการใช้ยา buff ต่างๆนะครับไม่ควรตั้ง auto ทุกขวดนะครับควรเก็บไว้ใช้ตามสถานการณ์ยามจำเป็นเพราะยาเนี้ยมีแจกมาช่วงแรกนะครับไม่เยอะมากนักโดยเฉพาะยา อี พี ครับให้ใช้ตอนลงดัน อี พี นะครับจะคุ้มที่สุดนั่นเองและมีข้อสังเกตเพิ่มเติมครับดูที่ขวดขวา อันนี้จะเป็นยา อี พี เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีวันที่กำหนดนะให้เราเลือกใช้ยาพวกนี้ก่อนมันจะเป็นยาที่ได้จากอีเวนต์นะครับต่อไปนะครับสิ่งที่ไม่ควรทำพลาดในข้อที่เจ็ดนะครับนั่นก็คือ dungeon ประจำวันนั่นเองนะครับอ่ะมาที่ขีดสามขีดนะครับแล้วก็มาที่หัวข้อ dungeon ตรงนี้นะ สำหรับหัวข้อนี้เนี่ยผมพูดไปในคลิป หนึ่ง วันต้องทำอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าจะมาทวนอีกรอบแล้วกันนะครับ เพราะว่า dungeon ประจำวันเนี่ยคือเราต้องลงทุกวันนะครับ ไม่ควรพลาดนั่นเองสำหรับ dungeon แรกนะครับ สามารถลงได้ หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันนะครับ reset เวลาตีสี่อันนี้คือของเกาหลีนะ ของ global อาจจะไม่ใช่ตีสี่นะครับ dungeon แรกก็จะได้ทองนะครับ เหรียญโมเลออนนะครับ แล้วก็เหรียญตานะครับ ใส่สมุดอัพค่า status ประมาณนี้นะครับ dungeon ที่สองนะครับจะเป็น dungeon ทรัพยากรนั่นเองนะครับ สามารถลงได้ หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันนะครับ reset เวลาตีสี่เหมือนกันนะครับ dungeon ที่สามนะครับเป็นรายสัปดาห์นะครับ สามารถลงได้สูงสุด แปด ชั่วโมงนะครับต่อสัปดาห์ ซึ่ง dungeon นี้นะครับได้ในส่วนของทรัพยากรนะครับแล้วก็ตาเปลี่ยนอาชีพนั่นเอง dungeon ต่อไปนะครับเป็น dungeon ฟาร์ม อี พี ตัวละครแล้วก็ อี พี skill นะครับสามารถลงได้ หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ห้ามพลาดเลยนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น dungeon อี พี นะครับแล้วก็ทรัพยากรอันนี้คือรวมกันเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมี drop เหรียญฟาร์มนี้ด้วยเห็นไหมที่ใช้แลกของได้นะครับ ซึ่ง dungeon นี้เนี่ยสามารถลงได้ สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ ไม่จำเป็นถึงขนาดที่ว่าจะต้องลงรวดเดียวนะครับ ก็ทยอยแบ่งวันลงเอาละกันประมาณนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ เจ็ด สิ่งที่ไม่ควรทำพลาดในเกม Night Crow หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า